ใส่ไปแล้วมั้งไปแล้วปะ
ข้างบนน่ะเหรอเฮ้ยผมว่าไอ้รถคันเมื่อกี้แน่เลยวะ
อยู่แล้วแหละพี่
เฮ้ยถ้ารถคันเมื่อกี้ก็แสดงว่ามันมาจากทางนี้ดิ
นั่นแหละไป
ปา
หมอออกล่าด้วยวันนี้เลย
มันต้องอยู่บนเขาถึงยิงมาตรงนั้นได้
ผมเห็นอยู่มันอยู่ตรงหินน่ะ ด้านล่างผมอ่ะ โอ้ยโอ้ยผม
ยิงแล้ว ยิงแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแล้ว
ประธานายิง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงยิง
ใครยิงใครยิง
ยิงหมอไอ้สัตว์
ไอ้ควายยิง
เสียงปืนใคร
เสียง
ไม่รู้มันไม่เห็นบ้างโทษที
ไปหาไปแล้ว
วิ่งวนกันตั้งนาน
มันอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยยิงมึงยิงกูเมื่อกี้
request หรือเปล่า
ไม่กด
เฮ้ย ตะคบบังคับให้มันกดดิ
ทำยังไงอ่ะ
จับ เอ้ยอย่าพึ่ง วิ่งไปถึงนั่น ไหนมันอยู่ไหนเอาปืนช็อตยิงศพมัน
นี่แหละชุดนี่แหละที่เห็นขับรถผ่านเมื่อกี้ ไหนรถเอารถจอดไว้ไหนวะ
โจ้
เฮ้ยมีเสียงคนปลดล็อกรถมีเสียงคนปลดล็อกรถ อยู่ไหนวะ
ใช่เหรอ
ได้ยินเสียงเออใช่ แต่ไม่รู้อยู่ทางไหน
วะ
เฮ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเขาอาจมันจะมายิงไม่มีปืนไม่มีปืน
ไม่มีปืนอย่าเพิ่งยิง
ตัวล่อว่ะตัวล่อว่ะ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวผม
หมออย่าไปดิเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ชุบใครไม่มีใครชุบ
เดี๋ยวผมนำ
เฮ้ยสวนหรือเปล่าน่ะสวนหรือเปล่าน่ะ
สวนแล้วสวนแล้ว
อ๋อชิบบี้ออกมามอบตัวครับตำรวจล้อมไว้หมดแล้วครับ เฮ้ย โกซิล เอาแล้วไอ้
เหี้ยเป็นประเด็นแล้ว
ไอ้สัตว์จะเปิดประเด็นกับกูแล้ว อะไรแกตะกอด
มันอยู่บ้านไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน ร่วง
ไอ้สัตว์ร่วง
ชุบหน่อยหมอ
เรื่องนี้อยู่ไหนวะ
ก็ว่าอยู่ใครชุดดำๆไม่เห็นถือปืนด้วยไงปืนพกเหรอ
ปืนพก
เอ้ยมันกด
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
มันกด request แล้วมันกด request แล้วมาจับ
ตำรวจมาจับเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมออย่าเพิ่งชุบ ตำรวจมาจับ
พี่ก็ตำรวจไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
โอเคครับ
เร็ว
เอาอะไรจ้าตะโกน
ฮัลโหลโดนอยู่ไหน
ตะโกนรถอยู่ไหน
เคลียร์แล้วมาคนเดียว
ฮะรถอยู่ด้านหลังบ้านหลังนี้แหละ
โอเคโอเค
แหมผมได้ยินเสียงปืนป้องปังป้องปังเลยวิ่งออกมาดู
ตะโกนตะโกน ใบเลเบลวะเนี่ยมีใบเลเบลวะเนี่ย
ไม่มี
เออว่ะไม่มี
โอ้เสียงปลดล็อกรถมันได้ยินไปโคตรไกลเลยอ่ะ
ใหม่แต่
ฟังรุ่นอะไรวะ
ป้องปังป้องปังผมก็เลยวิ่งออกมาดู ตำรวจยิงมาผมเลยยิงโต้นะไม่ใช่ว่าผมยิงโต้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
User joined your
หมอกลับหมอกลับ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 
แก๊งเดียวกับ Next Step หรือเปล่า
บอกหมอออกไป
หมอกลับหมอ
อยู่ไหนวะ
หมอกลับ
ใครจะยิงกันเหรอ
ใช่ยิงกันอยู่สามแยกเมื่อกี้หมอเข้ามา
ใช่หมอนี้
อ๋อเหรอนึกว่าหมอนี่ก็อยู่ด้วยกันน้ำมนต์หาอยู่ใครยิงกันวะ
หมอนี่อยู่คาวาร่าบ้าเปล่า
หมอตรงสามแยกเนี่ย
กลับแล้วกลับ
โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะจับเป็น
<laughs> ยิงไม่เข้า เหลือ81
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้พี่จะยิงผมนะเว้ย
ยิงโดน2นัดเลือดเหลือ81
ทำไมเล่นปืนแรงกันจัง
ปืนตำรวจ
เสียงรถมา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 
ทำไมเล่นปืนแรงกันจัง
แป๊บเงียบแป๊บเงียบ
ที่แอบเลย
อ๋อมันขี่ไปนู่นละ
อ๋ออะไรอะไร
มันไม่ได้มาหาเราเลเบลเอ้ยไม่ใช่
เขาบอกเขาไปเก็บลูกพีช
ขี่คอสไปเนี่ยไปเก็บลูกพีช
User left your channel.
ไอ้ตะโกคุณมีข้อหา